สวัสดีครับ ตามคำถามที่อาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะ ได้ถามว่ากระบวนการในการจัดแสง ผมจัดยังไง ในการถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ ผมง่ายๆฮะผมไม่ค่อยได้จัดแสงอะไรมากมายในการถ่ายคลิปวิดีโอ เพราะว่า กระบวนการในการทำวิดีโอของผมก็จะเน้นเรื่องของคอนเทนต์มากกว่า แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการทำงานดีๆนะฮะ ง่ายที่สุดก็คือกระบวนการในการจัดแสงแบบ 2 ดวงกับไฟห้อง ตามที่เห็นนะฮะ เราก็จะมีแสงอยู่ประมาณ2ดวงก็คือซ้ายมืออยู่ในส่วนหน้า แล้วก็ขวามือก็จะส่องตัวฉาก ก็เอาง่ายๆก็คือซ้ายมือส่องแบบ ขวามือส่องฉาก แล้วภาพที่ได้มันก็จะประมาณนี้เหมือนมีมิติอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำให้มัน ชัดกว่านี้ เราก็ต้องเอาไฟส่องมาที่ตัวแบบจากด้านบนหรือด้านหลังอะไรประมาณนั้น แต่นี้ให้เห็นว่าไฟสองดวงก็สามารถทำงานได้เลย แล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือไฟห้องปกติ ผมจะลองดับไฟ ฉากดูว่าถ้าสมมติว่าผมดับไฟฉากอะไรมันเกิดขึ้น นี่คือการดับไฟฉากก็คือมันจะ ฉากมันจะมืดแล้วก็ มันจะมีเงาเกิดขึ้น ก็คือตัวไฟฉากก็คือไฟเพื่อที่จะไปลบเงาของมันนั่นเอง เปิดไฟฉากขึ้นมา แล้วก็ไปปิดไฟส่วนหน้าที่ส่องแบบ นะฮะนี่คือไฟส่องแบบ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีไฟส่องแบบหน้าแบบก็จะมืด แต่ถ้าสมมุติว่าเราปิดไฟทั้งคู่เลย ทั้งฉากแล้วก็ แบบอะไรเกิดขึ้น นี่คือไฟห้องปกติ ไฟห้องปกติก็ไฟขนาด 18 วัตต์ปกติเล็กๆ เสร็จแล้วกระบวนการถ้าสมมุติว่าเรา เปิดไฟทั้ง2ดวงนี่คืองานทั้งหมดที่จะให้เห็นว่าไฟขนาด 10 วัตต์นะฮะเล็กๆนะครับ 10 วัตต์ 2 ดวง ข้างหน้าดวงข้างหลังดวงหนึ่ง งานที่ออกมามันก็จะประมาณนี้ อาจารย์ที่ถามผมตอบแล้วนะฮะตอบแบบคลิปแล้วก็อธิบายว่า กระบวนการในการทำมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น เราติดตั้งยังไงก็ได้ให้เงามันเกิดน้อยที่สุด ห้องที่เอามาอัดคลิปเนี่ยเป็นห้องของนักศึกษาทำเอาไว้นะครับ แล้วก็ทาสีเป็น สีเขียวเพื่อที่จะสร้างละครอะไรของเขาไม่รู้นะฮะสำหรับตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ